ชีวิตจริงก็ขี้เกียจในเกมก็ขี้เกียจขนาดเราเล่นเล่นอยู่ตรงนี้ยังขี้เกียจนั่งอยู่เฉยๆยังขี้เกียจแล้วก็บ่นจริงๆด้วยโอเคอ่านี่ไงฮะได้ผึ้งมาเรียบร้อยนะฮะผึ้งเฮ้ย กลับมาก่อน ไปไหนแล้วน่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ผึ้งกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มเลี้ยงผึ้งกันโอเคป่ะฮะผึ้งนะฮะโลกนี้มีแต่ผึ้งแต่ตอนนี้เรายังไม่มีผึ้งเลยใช่ไหมฮะเราจะมาเริ่มเลี้ยงผึ้งโดยการทำ quest บริเวณเส้นตรงนี้ฮะนี่ฮะเส้นตรงนี้แฟดนี่เราจะต้องทำรังผึ้งก่อนโอเคป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะมีผึ้งนั่นเองฮะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันฮะเรามาเริ่มทำรังผึ้งกันก่อนแล้วกัน ซึ่งรังผึ้งเนี่ยฮะเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า beehive frame ฮะก็ไม่ยากอะไรฮะก็นี่ใช้ stick ล้อมรอบแบบนี้แล้วก็ string โอเคไม่มีปัญหา เรามี string อยู่เก้าอันดังตึงตึงนะฮะโอเคฮะเอา string มาสามอันแล้วก็ต้องการเส้นเชือกนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับอ๋อใช่ฮะสังเกตอะไรไหมฮะผมได้ขยายเกาะไปแล้วเห็นป่ะมีความกว้างขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะคือเนื่องจากว่ามันปั๊มดินปั๊มหินได้ค่อนข้างช้านะฮะนี่ตอนนี้ดินกับหินของเรานี่แบบแทบจะหมดเกาะกันแล้วเนี่ยมันปั๊มช้าไงเข้าใจไหมดังนั้นคือเกาะเราก็จะแบบขยายช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนนะเนี่ยเข้าใจไหมเครื่องปั๊มดินปั๊มหินมันปั๊มได้เร็วมากฮะอันนี้มันแบบมันโดน nerf สุดๆเลยฮะก็ไม่เป็นไรฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรามาทำดึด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 แบบนี้ฮะทำ B beehive frame แป๊บหนึ่งฮะแบบนี้โอเคสามอันฮะตึงตึงโอเค quest สำเร็จแล้วไม่มีของรางวัลต่อไปฮะทำรังผึ้งฮะซึ่งรังผึ้งฮะอีดูดิเห็นป่ะมีดอกไม้ให้ด้วยแล้วก็มีหนังสืออะไรด้วยน่าสนใจมาเริ่มทำรังผึ้งเลยแล้วกันวิธีการทำก็แบบแหมง่ายเหลือเกินเนาะก็เอา beehive frame ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะเอามา craft ล้อมรอบกับ plank แบบนี้แชบแชบแวบ แบบนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ฮ่าได้รังผึ้งเรียบร้อยครับป้าบโอ้โห มีดอกไม้โอเคครับดอกไม้แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะตัวหนังสือมันบังอ่า ออกไปเร็วๆสิ โอเคครับเราก็ได้หนังสืออีกหนึ่งอันนะฮะเป็นหนังสือเกี่ยวกับผึ้งนะฮะ อู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resource Beekeeper ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบเออผึ้งนั่นเองฮะมีคู่มือการใช้งานเยอะมากนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนี้ กดกลับแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคไม่ต้องดูหนังสือดูผม <laughs> หนังสือมันอาจจะแบบมีความวุ่นวายฮะดูผมดูผมดูผมง่ายกว่าหนังสือช่างมันฮะหนังสือก็โอเคครับนอนนอนนอน บางครั้งหนังสือดูแล้วแบบมันก็จะมึนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มเลยแล้วกันฮะอันดับแรกฮะเราต้องการเลี้ยงผึ้งใช่ไหมตอนนี้เราได้รังผึ้งแล้วใช่ไหมรังผึ้งถ้าเราอยากจะเลี้ยงผึ้งดีๆเนี่ยฮะเราจะต้องเอาควัน เขาเรียกอะไรนะเอาแคมป์ไฟเออร์วางไว้ด้านล่างรังผึ้งอันนี้มันเป็นหลักสูตรไหมครับขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะก็หวังว่าหลายๆคนก็น่าจะพอจำกันได้ เอ่อพูดเหมือนคุณครูเลยนะก็ว่าหลายๆคนน่าจะพอจำกันได้หลักสูตรขั้นพื้นฐานแหมพูดเหมือนกระทรวงศึกษาธิการเลยนะฮะ <laughs> อ่ะแคมกระทรวงศึกษาไหมครับที่การมาโอเคฮะนี่ฮะอันดับแรกเราทำแคมป์ไฟก่อนโอเคป่ะฮะซึ่งแคมป์ไฟเนี่ยก็เป็นไอเทมปกติใน Minecraft เราจะทำรังผึ้งชั่วคราวบริเวณตรงนี้นะฮะอันนี้ถามว่ามันเป็นบ้านใช่ไหมฮะเอออย่าเรียกว่าบ้านดีกว่าเรียกว่าห้องน้ำนะฮะห้องห้องสุขาภิบาลนะฮะใช่ไหมห้องส้วมอ่ะเออเพราะว่าอะไรฮะคือผมเข้ามา เอ เอฟ เค ใช้ในการหลบ phantom เฉยๆนะฮะคือเอานะชั่วคราวเออน่ะอันนี้บ้านมันทุเรศคืออย่างน้อยบ้านดินเวอร์ชันก่อนมันยังโอเคใช่ไหมอันนี้มันทุเรศอันนี้แบบชั่วคราวจริงๆอันเนี้ยเราใช้หลบผึ้งไม่ได้ด้วยฮะเพราะว่าบ้านมันแคบใช่ไหมเนี่ยผึ้งมันสามารถแบบต่อยเราได้อยู่ดีอ่ะคือ Minecraft เป็นเกมมหัศจรรย์ฮะเนี่ยมันต่อยทะลุบล็อกได้โอเค กลับมาเรื่องรังผึ้งของเรากันต่อฮะ <laughs> ผมนี่ก็ไปเรื่อยเนี่ยฮะนี่คือ campfire ของเราใช่ไหมฮะเราว้าวอ้าวต้นไม้โตพอดีเลยนี่ฮะเราแปะแบบนี้อ่านี่แหละฮะรังผึ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องหาผึ้งฮะแต่เราแปะดอกไม้แถวนี้นิดนึงนะฮะแปะดอกไม้เพื่อให้ผึ้งเนี่ยฮะจะได้มีดอกไม้โอเค มาดู quest กันดีกว่าฮะ quest สุดท้ายฮะที่เราจะให้ผึ้งเกิดฮะแต่ว่า quest อันเนี้ยมันดูมันเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะฮะอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องทำอุปกรณ์สิ่งนี้ก่อนฮะโอ้ นี่ไงบอกแล้วมันไม่ง่ายเห็นสูตร craft อะไรหรือเปล่าฮะอันนี้คือเราจะต้องใช้ดอกไม้อะไรก็ได้แล้วก็กีบดอกไม้สีเหลืองนะฮะกีบดอกไม้สีเหลืองเออกีบดอกไม้สีเหลืองยังพอรู้นะแต่ปัญหาคือไอเทมอันนี้ฮะ glowstone dust ฮะ glowstone dust ก็คือผง glowstone เราจะหาจากไหนใช่ไหมผง glowstone ก็สามารถหาได้จากการล่อนแร่ฮะเราจะต้องเอา dust เนี่ยฮะมาล่อนในตะแกรงเหล็กอู้จะอู้ เฮ้ย สวัสดีพ่อ พ่อมาสวัสดีพ่อโอ้โห พ่อขายอะไรเนี่ยพ่อ ฮ่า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 เจอเพื่อนแล้วสวัสดีพ่อพ่อขายพ่อขายแต่ละอย่างที่ผมก็ซื้อไม่ได้อะพ่อโธ่ พ่อมาทำไมเนี่ยมาทำไมนะครับมาทำไม <laughs> อ่าปล่อยพ่อเขาเดินเล่นในเกาะของเราไปหน่อยละกันนะฮะคือไม่มีตังค์เข้าใจป่ะเออเอารับแอปเปิลสักลูกไหมพ่อเออพ่อมาเกาะนี้ได้ไงเนี่ยขึ้นเออขึ้น ขึ้น รถลอยได้มาเหรอแฮร์รี่พอตเตอร์มาเหรอฮะโอเคครับปล่อยพ่อไปแล้วกันนะฮะให้เขาเดินเล่นในเกาะของเราไป <laughs> คือเมื่อกี้อยู่ดีก็ warp มาเฉยเลยอะนะฮะเป็นเกมที่ไม่ธรรมดากลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราจะต้องล่อนแร่ถูกต้องไหมฮะเนี่ยพ่อชวนคุยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมลืมเลยเนี่ย <laughs> พ่อบอกเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> นี่ฮะเราจะต้องล่อนแร่เห็นป่ะใช้ตะแกรงเหล็กเห็นป่ะฮะซึ่งตะแกรงเหล็กเนี่ยฮะก็คือใช้ตะแกรง flint ล้อมรอบด้วยเหล็กแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้องใช้เหล็กหกก้อนไต่ลิ้วเรามีเหล็กไหมเนี่ยเรามีเหล็กหนึ่งก้อนเรามีโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิ้งแร่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องใช้ตะแกรงเหล็กใช่ไหมเอาตะแกรง flint ออกมานะฮะเอาตะแกรง flint ออกมาเรายัง นะฮะ คือมันต้องใช้ตะแกรงเหล็กเข้าใจไหมถ้าเราใช้ตะแกรง flint ในการร่อนแร่เนี่ยฮะเราจะไม่ได้ของที่เราต้องการฮะคือมันก็มีสูตรบอกอยู่นั่นแหละฮะแล้วของในกล่องผมก็เต็มอีกแล้วเอ้ยของในกล่องมันเยอะจริงๆเลยจึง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 นะฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค ฝากไว้ตรงนี้ชั่วคราวอีกยาวนานฝากไว้ก่อนฮะพวกตะแกรงเนี่ยมันเกะกะมากเลยมันซ้อนกันไม่ได้เข้าใจไหมแล้วพอมันซ้อนกันไม่ได้มันก็เกะกะเออมันจะต้องร่อน dust ถูกต้องไหมฮะซึ่งเรามี dust หรือเปล่าฮะฝุ่นอะฝุ่นฝุ่นฝุ่นฮัทจิ้วนะฮะรู้สึกฝุ่นจะไม่มีไม่เป็นไรฮะอีเรามี cobblestone จำนวนมากเรามีค้อนจำนวนมากอ่านั่นแหละฮะผมจะทำสิ่งนั้นแหละฮะเราจะมานั่งทุบแร่กันอีกรอบหนึ่งเห็นป่ะชีวิตมันดีขึ้นตั้งแต่เรามีเครื่องปั๊ม cobblestone อัตโนมัติเนี่ยฮะไม่ต้องมานั่งทุบเองให้เสียเวลานะฮะเสียเวลาแต่เสียเวลาออกอย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออกประท้วงคนงกงักเพลงยุคไหนเนี่ยฮะเพลงยุคแปดสิบลองไปถามผู้ปกครองดูนะครับว่ารู้จักไหม <laughs> ไม่น่าจะรู้จักแล้วมั้งรู้รู้จักรู้รู้จักแหละฮะรู้จักแต่ว่าแบบมันเก่าอ่ะเออนะเราจะไม่แก่เราจะไม่แก่คนเดียวโอเคป่ะเราจะลากผู้ชมแก่ไปด้วยกันตอนนี้ผมก็อายุยี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ <laughs> ทำไมเราแก่แล้วจังเลยอ่ะ <laughs> อยากอยู่อายุยี่สิบอะทำไมตัวเลขมันต้องขึ้นด้วยก็ไม่เข้าใจ ตัวชีวิตนี้ผมก็ยังไม่เคยอายุยี่สิบห้ามาก่อนเลยนะฮะก็แง่ดิใครจะมีอายุยี่สิบห้าสองครั้งอ่ะใช่ป่ะเออ พูดแปลกๆในคลิปนี้เนี่ยเออรู้สึกจะนอนน้อยดีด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 นะฮะเออพูดแปลกๆโอเคฮะถมขึ้นมาแบบนี้ฮะโอเคขึ้นมาขึ้นมาเราต้องการ dust โอเคป่ะฮะดังนั้นเราก็จะเตรียมเอาไว้ก่อนโอเคโอเค โอเค เรามี cobblestone เยอะโอเคครับเออไอ้นี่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 อุปกรณ์วางจะพังอยู่แล้วนี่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 อ้าวทุบฮะหนึ่งสองสาม ปิ้ว ปิ้ว นี่ครับปิ้ว โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยในเกมในเกมในเกมฮะคือชีวิตจริงเพิ่งกินข้าวมานะฮะก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับเป็นบุคคลที่กินได้ตลอดนะฮะคือผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่กระเพาะหลุมดำมากเห็นผอมๆแบบนี้ถามว่าผอมหรือเปล่าก็เริ่มจะอ้วนแล้วล่ะนะฮะเป็นคนที่กระเพาะหลุมดำมากนะฮะคือกินเก่งมากคือกินเก่งแล้วก็ออกกำลังกายเก่งด้วยดังนั้นหุ่นก็เลยยังแบบเออพอลุ้นอยู่โอเคถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อวาง gravel นะฮะ <laughs> วาง gravel อ่ะเราก็แปะเข้าไปนะแปะเข้าไปใช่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 เราต้องทำให้ได้ฝุ่นนะเออทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆจากหินกลายเป็นก้อนกรวดก้อนกรวดทุบอีกกลายเป็นทรายทรายทุบอีกนะฮะอยากได้เครื่องแบบให้มันทุบอัตโนมัติจริงๆเลยเนี่ยนี่ขี้เกียจแล้วเนี่ย นี่ขนาดมีอุปกรณ์ในการช่วยทุบแล้วเนี่ยยังขี้เกียจขนาดนี้แต่ลิ้วอารมณ์ประมาณคือจะเล่นเกมแล้วยังจะขี้เกียจอีกนะฮะ <laughs> ชีวิตจริงเป็นคนขี้เกียจไหมโคตรขี้เกียจ <laughs> ชีวิตจริงผมเป็นคนขี้เกียจขนาดไหนใช่ไหมฮะขนาดไฟหน้าบ้านผมยังขี้เกียจเปิดเลยนะฮะวิธีเออทุกวันเนี่ยฮะทำยังไงก็คือทำระบบเอออัตโนมัตินะฮะก็คือกดมือถือตัวเองปุ๊บแล้วไฟหน้าบ้านเปิดนะฮะคือความขี้เกียจทำให้ชีวิตเราสบายมากขึ้นคือพอเราขี้เกียจเราก็จะทำอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยเข้ามาไงทำให้ชีวิตเราสบายมากขึ้นไงเออเข้าใจป่ะฮะกลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อฮะอะไรทำไมทำไมคลิปนี้ผมพูดมากจังเนี่ย <laughs> เอาได้ทรายแล้วใช่ไหมอ่ะได้ทรายแล้วอีกแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะอุปกรณ์วางพังซะแล้วโอเคครับวางด้วยระบบมือไปก็ได้นะฮะไม่แคร์สื่อนะฮะเออขี้เกียจวางวางอุปกรณ์ของมันเถอะ <laughs> ทำอุปกรณ์ดีๆเถอะว่าแต่พ่อเออพ่อมาแล้วมีของดีๆอะไรบ้างอันนี้อันนี้คือคู่มือการใช้งานหนังสือใช่ไหมนี่นี่พ่อไปเอามาจากไหนเนี่ยคู่มือหนังสือเนี่ยอะเดินเก็บได้ข้างทางเหรอใครทำคู่มือ ตกเอาไว้ป่ะฮะ <laughs> มีใครทำคู่มืออะไรหนังสืออะไรตกไว้ป่ะฮะมารับได้ที่พ่อนะฮะ <laughs> เอาหนึ่งสองอุชวาอายาขอนพังหมดแล้ว อนาคตขอเถอะมันช่วยมีวิธีการปั๊มแร่ที่ดีกว่านี้หน่อยเถอะผมขี้เกียจแล้ว <laughs> เล่นเกมไม่ได้แป๊บเดียวก็ขี้เกียจคนอะไรก็ไม่รู้ขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตจริงก็ขี้เกียจในเกมก็ขี้เกียจขนาดเราเล่นเล่นอยู่ตรงนี้ยังขี้เกียจนั่งอยู่เฉยๆยังขี้เกียจแล้วก็บ่นจริงๆด้วยโอเค คนอะไรบ่นโคตรเก่งเลยเออผมเนี่ย <laughs> บ่นเก่งมากเลยวันนี้เป็นไรก็ไม่รู้วันนี้วันนี้ดีจัดๆอ้าว โอเคอืม อืมแล้วเป็นไงฮะตอนนี้เป็นไงในเกมเห็นป่ะฮะพอเราทุบเยอะๆเนี่ยมันก็หิวไงอนาคตเราต้องหาแหล่งอาหารให้ดีด้วยตอนนี้แหล่งอาหารของเรามันช่างแบบเออน่าเศร้ามากเลยโอเคเราได้เหล็กแล้วใช่ไหมฮะเราได้เหล็กเราเอาเหล็กมาทำอะไรนะเฮ้ยแก่แล้วลืมอ๋อเอาเหล็กมาทำอะไรเอามาทำตะแกรงเหล็กโอ้ยตายลิ้วนี่อายุยี่สิบห้าแล้วเราขี้ลืมมันแล้วเหรอเนี่ยโอเคฮะทำตะแกรงเหล็กแบบนี้อืมไม่ใช่ ทำตะแกรงเหล็กอย่างนี้เออนี่ฮะตรงกลางเนี่ยคือตะแกรงฟินเอาเหล็กมาล้อมรอบแบบนี้นี่ได้ตะแกรงเหล็กเรียบร้อยอ่ะวางเข้าไปเออกินอาหารแป๊บนึงหิว โอเคฮะ quest เสร็จเรียบร้อยอ่ะฮะอือหือ นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มร่อนได้เลยฮะแล้วถ้าเกิดสมมติเราโชคดีเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้ glowstone นะฮะแล้วเพิ่มเติมคืออู้ได้ bone meal ด้วยได้ redstone ด้วยโอเคโอเคโอเคร่อนไปเรื่อยๆฮะใช้เวลานานมาก เรามีเหล็กเพิ่มอีกไหมอะเรามีเหล็กสามก้อนเองใช่ไหม เรา ผมอยากได้เหล็กเพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะเอ้าไม่มีนี่หว่านี่ไงถ้าเกิดสมมติเรามีเหล็กเพิ่มอีกหนึ่งก้อนเราก็ทำตะแกรงเพิ่มอีกหนึ่งอันได้ใช่ป่ะฮะมันจะได้แบบเร็วๆไงเออฉลาดฉลาดฉลาดเอา เอาครับสิฮะแวบแวบนะฮะเมื่อกี้วิธีการ craft เร็วๆคือกดตัว K ที่คีย์บอร์ดโอเคป่ะ เนี่ยฮะเอาเมาส์มาวางเหนือ item ตรงนี้กดตัว K ปึ๊บเห็นป่ะฮะมันก็จะ craft เป็นอย่างนี้ให้อัตโนมัตินะฮะก็ดีฮะสำหรับคนขี้เกียจนะฮะ ขี้เกียจมากเลยอ่านี่ได้มาอีกหนึ่งอันแล้วฮะสุดยอดชีวิตดีดีคือเหล็กเนี่ยฮะถามว่ามีใช้ขอโทษฮะเหล็กเนี่ย มีเก็บเอาไว้ในกล่องดีไหมก็ดีแต่ว่าบางครั้งเอาเหล็กมาใช้เถอะฮะมันจะได้แบบอนาคตจะได้ปั๊มแร่เพิ่มเติมได้ไงโอ้สวัสดีพ่อเอาพ่อหายตัวไปแล้วสวัสดีพ่อ bye bye พ่อ good night พ่ออยากจะซื้อเหล็กแต่ไม่มี emerald อืม emerald หาได้จากไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเราอาจจะมีโอกาสได้ emerald นะฮะก็คือเอา gravel มาร่อนเนี่ยเรามีโอกาส ศูนย์จุดแปด ที่จะได้ emerald โอ้ มันมันน้อยจังเลยเนาะอารมณ์ประมาณคือ emerald เนี่ยแพงพอๆกับ diamond เลยว่างั้นเถอะนะโอเคครับร่อนต่อไปครับแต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 บถ้าเราโชคดีเราจะได้ glowstone แต่ถ้าเกิดสมมติเราโชคไม่ดีเราก็จะ ไม่ได้นะฮะพูดทำไมก็ไม่รู้เอานะมันจะต้องโชคดีบ้างแหละเนี่ยฮะเรามีเออ เรามี dust ตั้งเยอะนะฮะมันจะต้องได้ glowstone บ้างแหละนะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันเดี๋ยวขอร่อนหา glowstone แป๊บหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคตอนนี้เราได้ glowstone dust มาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะตอนนี้เราเหลือ dust อยู่ประมาณเท่านี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำตรงนี้ให้มันหมดหมดไปเลยแล้วกันนะฮะ เก็บ dust เอาไปสักชุดหนึ่งแล้วกันฮะเผื่อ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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคฮะพอแล้วเมื่อยมือได้ glowstone dust มาสิบสองอันใช่ไหมฮะดังนั้นเก็บเอาไว้ก่อนฮะอ่าอ่าฮะฮะฮะนี่ item อะไรเนี่ยฮะโอ้น่าสนใจโอเคตอนนี้เราได้ glowstone dust มาเรียบร้อยใช่ไหมฮะนี่ฮะเราจะต้องทำไอ้เจ้าตุ๊กตาตรงกลางตรงนี้ฮะซึ่งตุ๊กตาตรงกลางตรงนี้ไอ้ยา อะไรกันครับเนี่ยตุ๊กตาตรงกลางตรงเนี้ยดูดิต้องใช้ emerald ไม่ก็ diamond ด้วยอ่ะโอ้โห emerald ไม่ก็ diamond โอ้ emerald ไม่ก็ diamond งั้นเราก็ต้องมานั่งร่อนแร่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้ยาหรือโอกาสเท่าไหร่โอกาสประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> เราต้องร่อนแร่ขนาดไหนเนี่ยกว่าจะได้ diamond เนี่ย ร่อนแร่หนึ่งร้อยครั้งได้หนึ่งก้อนอะไรเงี้ยฮะโดยประมาณนะฮะเป็นอะไรที่แบบเลวร้ายอ่ะโอ้โห อ่าก็แดะนะฮะคือในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราจะเลี้ยงผึ้งเนี่ยเราจะต้องมีผึ้งทั้งหมดสองตัวโอเคป่ะเพื่อที่ว่าผึ้งสองตัวตรงนี้นะฮะมันจะได้โซเดมาคอมกันได้แล้วพอโซเดมาคอมแล้วมันก็จะได้มีลูกมีหลานนะฮะโซเดมาคอม เออมันจะได้แบบแต่งงานผสมพันธุ์กันได้นะฮะโซเดมาคอมอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเคครับอดทนฮะอดทนครับนี่ฮะทำอุปกรณ์ตรงนี้นิดนึงทำอุปกรณ์นะฮะได้เวลาเผาผลาญ cobblestone กันแล้วนะฮะได้เวลาเผาผลาญ cobblestone เช่นยังไงบ้างฮะเออเนี่ยเนี่ยทำค้อนเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางไว้วาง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 อือหือเอาหงอาหารทุกวันนี้อาหารและเหลือแอปเปิลอยู่สิบสี่อันน่าเศร้าเหลือเกินอนาคตหวังว่าเราจะมีแหล่งอาหารที่ดีกว่านี้นะฮะหวังว่านะหวังว่าโอเคต่อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปับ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 อียะอียะ อ่ะฮะอ่ะฮะก็ยังดีนะฮะที่ว่าเราแบบทุบแค่ชั้นเดียวก็พอแล้วไม่ถึงแบบจาก cobblestone ให้เป็น gravel แล้วก็เอาไปร่อนได้เลยอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเราต้องเอาไปทำหลายๆขั้นตอนแบบผงฝุ่นอย่างเงี้ยขี้เกียจตายเลยฮะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก้อนทั้งหมดตรงเนี้ยฮะหวังว่าเราน่าจะได้ diamond ไม่ก็ emerald บ้างละมั้งนะฮะคือหาประมาณก้อนเดียวก็พอแล้วเอ้ย cobblestone นี่เนี่ย ค้อนพังเอาดิพังเข้าไปพังเข้าไปอ่ะเอาให้สุดค้อนพังหมดแล้วเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดอีก หิวตายกันพอดีคือเวลาเราทุบแล้วโดยใช้แบบเขาเรียกนะเวลาทุบแล้วใช้อุปกรณ์แบบเนี่ย เอฟ ที บี Ultimate อย่างเงี้ยเนี่ยทุบแล้วก็แบบไปทั้งหมดอย่างเงี้ยฮะมันใช้หลอดอาหารค่อนข้างเยอะอยู่เข้าใจป่ะฮะแล้วมันก็แบบเอานะขี้เกียจมากเลย <laughs> ขี้เกียจอีกแล้วขี้เกียจกินเนี่ยขี้เกียจกินขี้เกียจหาอาหารชีวิตมันช่างน่าเศร้าเหลือเกินแล้วผมก็ขี้เกียจหาแร่อีกเหมือนกันนะฮะอ่ะรอไปอีกยาวนานนะฮะโอ้โหหวังว่าเราน่าจะได้มอน <laughs> หวังว่าเราน่าจะได้ diamond ไม่มากก็น้อยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตร่อนแร่แป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ อ้าวยังไม่ทันอะไรเลย <laughs> แป๊บเดียวได้ diamond แล้วโอเคสุดยอด <laughs> ได้ diamond อย่างรวดเร็วเลยคือมันก็ขึ้นอยู่กับโชคนั่นแหละนะฮะโอเค ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนได้ diamond แล้วเย้ ต่อไปเราต้องการอะไรต่อไปเราต้องการ clay ฮะซึ่งเราก็ทำ clay ได้ง่ายๆนี่ฮะตักน้ำมาถังหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็เอา dust เนี่ยฮะใส่ที่ขวาแงบแงบได้ clay มาแล้วฮะโอ้โหง่ายซะเหลือเกินโอเคทำอีกหนึ่งอันแงบแงบแบบนี้เอามาทำเป็น clay อย่างนี้มาจะได้ผึ้งกันแล้วเย้นี่ฮะทำแบบนี้ก่อนขาดอะไรไม่ใช่ clay ธรรมดาด้วยเฮ้ มันเป็นเขาเรียกว่า clay ผสม Bone meal นี่อ่ะยังโชคดีฮะที่เรามี bone meal มันต้องการเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้าโอเค ได้ยังได้แล้วโอเคครับได้มาสี่ตัวนะฮะเยี่ยมแล้วก็เอามาผสมกับไอสูตรพวกเนี้ยนะฮะสูตรนรกจริงๆมันต้องการดอกไม้สีเหลืองใช่ไหมงั้นเราไปหาดอกไม้สีเหลืองกันแป๊บหนึ่งฮะอ่าโอเคหนึ่งดอก ปึ๊บปึ๊บโอเคครับได้มาอีกสองดอกอ่าฮะ เอาอีกเอาอีกอืมวิธีการสิ้นเปลืองสุดๆเลยดอกไม้สีอื่นๆก็อย่าไปโยนทิ้งมันนะฮะเราสามารถใช้ดอกไม้ได้ทุกสีในการเลี้ยงผึ้งฮะโอ้ยขอดอกไม้สีเหลืองหน่อยเร็วๆโอเคยอดเยี่ยมฮะเราได้ดอกไม้สีเหลืองมาเรียบร้อยฮะเอามาทำเป็นกลีบดอกไม้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่าฮะขาดอะไรขาด glowstone ได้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  glowstone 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 เราไว้นี่ใช่ไหมอ่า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 โอเคฮะทำมาทั้งหมดสองตัวนะฮะก็คือผึ้งเนี่ยฮะทำมาสองตัวแบบนี้คืออันนี้มันไม่ใช่ผึ้งมันเป็นตุ๊กตาเหมือนแบบตุ๊กตาหมอผีอะเข้าใจไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปไล่มนต์อนันตปัจชัยเยอะไรอย่างนี้กันอีกรอบหนึ่งโอเคได้ตุ๊กตาผึ้งมาแบบนี้อ่าบางคนอาจจะถามว่ามันตุ๊กตาผึ้งยังไงใช่ไหมฮะก็มันเขียนว่า buzzing ไงเข้าใจไหมคือ buzz ก็คือเวลาผึ้งมันบินเนี่ยมันก็จะแบบ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบคำนั่นแหละครับ โอเคแล้วยังไงกับชีวิตต่อครับตรงนี้เราเสร็จ quest เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะถ้าอ่าน quest ดีๆฮะเขาบอกอยู่ว่า เขาให้เราทำ Witch Water ครับ <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วเจ้าพ่อแห่ง Witch Water นะต้องทำเสียงเอ็กโคนิดนึงไม่รู้คนตัดต่อใส่เป็นป่ะไม่รู้โอเคแซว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 แหมเป็นซีรีส์ที่เก่าแก่มากโอเคฮะเราจะต้องทำยังไงไอ้ Witch Water เนี่ยฮะก็คือเราจะต้องมีดินนะฮะเอาดินเปล่าๆมาบอกว่าดินเปล่าๆโอเคฮะเอาดินเปล่าๆมาสักประมาณสี่ก้อนแล้วกันนะฮะจริงๆกี่ก้อนก็ได้แหละเอามาสี่ก้อนแล้วก็เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่า Ancient Spore ปะผมว่าผมเคยล่อนได้นะ มันอยู่ไหนเนาะมันอยู่ตรง นี่อ่า Ancient Spore หาได้จากไหนฮะก็เราได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วแหละนะฮะหาได้จากการที่เอาดินเนี่ยฮะไปร่อนนั่นเอง Ancient Spore ก็คือแบบยังไงอะเออสปอร์อะก็คือแบบพวกเหมือนแบบเชื้อราดอกเห็ดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะที่มันอยู่ในดินแหมสาระจะมีดีไหมเนี่ยนั่นแหละฮะผมขออนุญาตชั่วคราวแล้วกันนะฮะนี่ฮะวางตรงนี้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 ดืดดืดดืดอ่าแล้วเอาเชื้อราวางไว้ตรงกลางโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะแพร่ให้อัตโนมัตินะฮะใช้ระยะ ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งฮะเราเอาถังตรงเนี้ยมาหนึ่งถังโอเคป่ะนี่เอาถังมาหนึ่งถังแบบนี้อ่ะแล้วก็เอา วาง วางเอาไว้บนไมซีเลียมตรงนี้นะฮะอ่ะฮะและหลังจากนั้นฮะเติมน้ำฮะก็เป็นอันเสร็จฮะเติมน้ำฮะปุ๊บโอเคเติมน้ำปั๊บอ่ะเติมสิฮัลโหล world ทำไมเติมไม่ได้อีกแล้วอ่ะตูดหมึกเถอะหรือว่า bug โอเคครับ bug <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆเลยเกมของเราเนี่ยฮะเออวางถังเติมน้ำเห็นป่ะฮะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเห็นป่ะฮะมันจะมีควันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนั่นแหละฮะมันกำลังแปลงสภาพฮะมันกำลังแปลงร่างเป็นกาเป็น Witch Water แหมแปลงร่างก็อยากจะเล่นท่าเหมือนกันแหละแต่ว่าแบบที่มันแคบอะเข้าใจป่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเหวี่ยงเหวี่ยงยังไงเดี๋ยวเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโดนไมโครโฟนพังซวยอีกโอเคฮะถึงไหนแล้วนี่ฮะเราได้ Witch Water เรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะต้อง นี่ฮะไอ้ตุ๊กตาสีเหลืองตรงนี้เนี่ยฮะ เราก็จะคลิกขวากึ๊บอ่าแล้วตอนนี้มันก็โอ้ มานันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยามัน <coughs> ควันเยอะมาก ควันเยอะมากอ่ะนี่ไงฮะได้ผึ้งมาเรียบร้อยนะฮะผึ้งเฮ้ย กลับมาก่อนมันไปไหนแล้วน่ะเฮ้ยฮัลโหล คุณผึ้งตายแล้วท่านผู้ชมฮะคือรังผึ้งของเราอยู่ตรงนี้รังผึ้งเราอยู่นี้ผึ้งเรารังผึ้งเราอยู่นี่คุณผึ้งไปนู่นแล้วกลับมาก่อน <laughs> รังผึ้งนายอยู่โน่นกลับมา โอ้สวัสดีฮะพี่วัวเกิดด้วยฮะผึ้งอ๋อรู้แล้วรู้แล้วฉลาดฉลาดถือดอกไม้ถือดอกไม้ถือดอกไม้ผึ้งผึ้งลงมาเดี๋ยวนี้เร็วเห็นดอกไม้ไหมเห็นดอกไม้ไหมเห็นดอกไม้เราไหม ผึ้งฮัลโหล นายจะไปไหนไอ้ นายจะไปไหนนายมันจะออกนอกโลกแล้วล่ะฮะ มันจะไปมันจะมันไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะเนี่ยไอ้เจ้าผึ้งบาบากาบากาเนี่ยเห็นปั้นเนี่ยบอกแล้วอ่ะแล้วและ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 ผึ้งมันก็ไปไกลมากๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาหาเราอีกต่อไปแล้วมันก็เริ่มลงโลกแล้วเริ่มแล้วไอ้เจ้าผึ้งมันลงโลกไปแล้วอย่างที่บอกทำห้องเลี้ยงให้มันดีๆบ๊ายบายหวังว่าชาติหน้าคงจะเจอกัน งอนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แผนสองฮะแผนสองรู้สึกแผนแรกมันจะเราแปะรังผึ้งไกลไปนิดนึงฮะแปะมันตรงนี้เลยนี่ Ancient Spore มาตรงนี้เลยเออ น่าหงุดหงิดอ่ะโอเคฮะแล้วก็เอานี่ทุบออกมาอืมน่าหงุดหงิดผึ้งเรามากเลยอ่ะตูดหมึกนี่เอาใหม่ฮะแผนสองฮะนี่ฮะทำมันตรงนี้เลยฮะนี่ทำมันตรงนี้เลยแล้วเพื่อไม่ให้มันบินขึ้นไปสูงมากๆผมทำหลังคาอุดไปเลยคือสวัสดีพ่อ มาทำไมอีกเนี่ย เนี่ยฮะเดี๋ยวพอมันเกิดเสร็จปุ๊บมันจะบินขึ้นไปสูงสูงใช่ไหมผมเอาหลังคากันไว้ก่อนเลยผมหมั่นไส้มันไม่รู้มันจะบินขึ้นไปทำไมอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ เย้ฉันได้เกิดใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผึ้งมันมันหายไปแล้วนะฮะ ผึ้งเราหายไปแล้ว ไม่ หายไปหมดแล้ว โอเคมา Witch Water หนึ่งสองสามนะฮะนี่ฮะควัน พี เอ็ม กันอีกรอบหนึ่งโอ้โหเจ้าผึ้งบ้าเนาะเสียดายผึ้งไปตัวตั้งตั้งหนึ่งตัวเนี่ยคือช่วงแรกๆมันก็แพงอ่ะเข้าใจใช่ไหมอ่ะหาดอกไม้สีเหลืองใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะฮะผึ้งมันไม่รักดีนะฮะเมื่อสักครู่นี้เอ่อโอเคครับได้ดอกไม้สีเหลืองเยี่ยมนี่ฮะผึ้งของเราเกิดแล้วใช่ไหมผึ้งเกิดแล้วใช่ไหมผึ้ง อ้า วัดนี้ฮะ หงุดหงิดมากเลยไอ้เพื่อนไอ้ผึ้งไม่รักดีมันลงโลกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยมันยังอยู่ใน minimap ใช่ไหมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปจาก minimap เองแหละฮะมันคงจะแบบลาโลกไปแล้วนะฮะบ๊ายบายผึ้งเบ้ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนก็ตามผึ้งตัวแรกของเราลงโลกไปแล้วคือถ้าผึ้งเนี่ยฮะมันมีรังผึ้งเนี่ยฮะมันก็จะไม่ไปไหนไกลเข้าใจไหมมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละแต่ถ้าเกิดสมมติผึ้งมันหารังผึ้งไม่เจอมันก็จะบินไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลงโลกไปในที่สุดโอเคมาอีกหนึ่งตัวเร็วเราจะได้ happy ending กันในวันนี้ฮะได้เลี้ยงผึ้งกันซักกะทีครับแฟบโอเคครับอนันตปัจจเย ควันเยอะมากเลยนะฮะโอเคเร็ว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 คุณผึ้งเร็วเร็ว happy ending ตัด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 นี่แล้วตอนนี้มันก็จะเห็นรังผึ้งเรียบร้อยมันก็กำลังจะมาหาดอกไม้ป๊อปปี้สีแดงตรงนี้มันก็กำลังจะกินน้ำหวานมันก็กำลังจะบินบินไปบินมาหันซ้ายหันขวาเล่นกายกรรมนิดนึงเล่นท่ายากแล้วมันก็จะได้น้ำหวานแล้วมันก็จะกลับเข้าไปในรังของตัวเองอ่าช่วงแรกๆเราต้องเลี้ยงผึ้งธรรมดาก่อนโอเคป่ะฮะแล้วพอผึ้งธรรมดาของเรามีเยอะแล้วเราค่อยแบบไปเลี้ยงผึ้งแบบพิเศษกันนั่นเองฮะตอนนี้ผมรำคาญพ่อค้ามากเลยโอเคครับตอนนี้ฮะเราได้ผึ้งของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอเก็บน้ำหวานรอเก็บ honeycomb เยอะๆก่อนนะฮะรอเก็บผลผลิตผึ้งธรรมดาให้เยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบายขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสามท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง True Super Fiber Gamer Pro Pack dot com คิดว่า mod pack เวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะมันเล่นยากกว่าเดิมไหมฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย